ย่าเอาน้ำมาครับ
แม่นา ครับแม่นาก็จะเป็นแม่ผู้ใหญ่นะครับเนาะ
ตอนนี้ก็ อนุญาตผู้ใหญ่ให้พ่อให้แม่ อาบน้ำให้นะครับผม คือการ มันก็เรียกว่าอาบน้ำนาค พ่อให้แม่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา
ครับ ขอ เรียนเชิญญาติพี่น้อง มา อาบน้ำให้ นาคทั้งสองครับ ขอเรียนเชิญเด้อครับ ญาติพี่น้องของเฮา ครับพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ มา อาบน้ำให้นาคครับเพื่อเป็นสิริมงคล ใน การอุปถา อุปสมบทครับใน มื้อนี้ครับมื้อนี้เป็นวันสำคัญ อีกมื้อหนึ่งครับขอเชิญชวนเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเฮา ญาติพี่น้อง เพื่อ ครับ รถไปส่งพระคุณเจ้าวัดป่าทรงธรรม ก็ ไปใส่นอโชเฟอร์ก็ ไปส่งพระคุณเจ้าวัดป่าทรงธรรมเด้อครับ ขณะนี้ก็กำลัง โกนผมแล้วก็ได้อาบน้ำ ให้นาคทั้งสองครับ ก็จะได้ นุ่งชุดนาคก็จะได้สู่ขวัญ ไปคารวะ ยาปูผาแดงของเฮาแล้วก็ไปคารวะ ยาประตูวัดจอมศรี แล้วก็จะเตรียม แห่ นาคของเฮาประมาณบ่ายโมงครับ
นี่ก็เป็นแม่ครูนะครับ
บ่ายๆครับก็ขอเรียนเชิญ
แม่ครูทาง
ญาติพี่น้องแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
สาย
เดินทางมาถึงแล้วก็ไปแห่นาคนำกันเด้อครับ
ธรรมเพิ่นครับ
ครับ
เพิ่นก็มาอาบน้ำให้
ครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ ลูกผู้ชายต้องมาบวชแทนคุณบุพการี แทนคุณพ่อแม่ ญาติพี่น้องของเฮา ครั้งเดียวครับ เป็นบุญเป็นกุศล มา ครับ กำลังญาติพี่น้องกำลังอาบน้ำให้นาคทั้งสองครับ ขอเรียนเชิญปู่ย่าตายายครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ครูบาอาจารย์ครับ ขอเรียนเชิญครับ ครับ ขอเรียนเชิญทั้งญาติทั้งใกล้ทั้งไกล ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึง ก็มาเพื่อเป็นสิริมงคลให้นาคทั้งสองครับ ขอเรียนเชิญมาอาบน้ำครับ นาคคือสิบ่หนาวดอกตี้เนาะ <laughs> อาบน้ำตากแดดบ่หนาวดอกครับ ครับ เดี๋ยวน้ำเย็นอาบเด้อ มันสิไข้ ถืกแดดแล้วไข้ แก่นาคทั้งสองครับ มื้อแลงมีเจริญพุทธมนต์เย็นครับ ก็ขอเรียนเชิญ ถ้าบ่มีภารกิจทางบ้านก็ขอกราบเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ญาติพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกล มารวมฟังพระเจริญพุทธมนต์เย็นนำกันครับ
ตอนนี้ก็ ญาติผู้ใหญ่ ก็ เริ่มทยอยกันมาอาบน้ำให้นาคแล้ว
อ้าวครับรถรับส่งหลวงปู่เตรียมเด้อครับ เพิ่นสิได้กลับวัด
หลวงปู่เพิ่นก็ กลับวัดแล้วครับ
ครับ รถรับส่งหลวงปู่ ก็ จะเตรียมไว้เลยครับเพราะว่าหลวงปู่จะกลับแล้ว
น้ำเย็นได้รับบุญใหญ่
เอานาคไปอาบน้ำเลยครับไปอาบน้ำ แล้วก็แต่งตัว ครับ แต่งตัวชุด นาคเลยใส่กระโจมให้ยังให้เรียบร้อย
ฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม